ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาไปดูภารกิจของรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะที่ลงพื้นที่มาที่ใต้เพื่อมาตรวจเยี่ยมสทท.และก็สวท.ในพื้นที่ค่ะโดยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสทท.และสวท.จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์และการนำเสนอข้อมูลข่าวสารภาครัฐสู่ประชาชนค่ะ วันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะนายพรพิทักษ์แม้นสิริรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งมีที่ตั้งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนางสาวนภัสสุมโนผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนายสุริโยเกื้อสกุลผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมให้การต้อนรับเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์และการนำเสนอข้อมูลข่าวสารภาครัฐสู่ประชาชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศโดยได้มีการเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับรับฟังสภาพปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
นโยบายสำคัญที่กรมดำเนินการอยู่ก็อย่างเช่น ในเรื่องที่หนึ่งเลยครับท่านอธิบดีให้ความสำคัญใน การทำภารกิจเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูง ของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระพันปีหลวง อันนี้ก็คือมาดูว่ามีศูนย์ประชาสัมพันธ์หรือยังให้มาดูว่าที่เขตที่โทรทัศน์ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดในหน่วยของพวกเราครับ เราได้เตรียมแล้วหรือยัง เตรียมเพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็น center ในพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะไม่ไปที่กรุงเทพได้พี่น้องประชาชนก็มาที่ศูนย์ของเราได้เป็นตัวแทน เรื่องที่สองก็คือ ให้มา ดูความเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่มีน้ำท่วม จากน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ แต่ว่าทางเขต5เกี่ยวอย่างไรเกี่ยวครับเพราะว่า ตอนที่น้ำท่วมที่พื้นที่ใต้ตอนล่างทั้ง7จังหวัดเนี่ย ของเขต5ของเราเนี่ยสำนัก5เนี่ยกลับมาเป็นคนที่มาช่วยเหลือเขต6เพราะเราช่วยเหลือกันทั้งทีวีทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งท่านเขตก็ไปบัญชาการเพื่อสนับสนุนภารกิจในการกู้วิกฤตในครั้งนั้นในขณะเดียวกันก็มาดูว่าสิ่งที่จะเป็นนโยบายเร่งด่วนในปัจจุบันนี้เช่นเรื่องของการยุบสภา ที่จะต้องเตรียมการรับมือการเลือกตั้งพวกเรามีความพร้อมแค่ไหนนะครับก็ต้องมาดูกันนะผมเองก็ได้มอบแนวทางให้กับน้องๆที่อยู่ใน กำกับเนี่ยว่า พอจะยุบสภาซึ่งก็คาดว่าจะเลือกตั้งในประมาณกุมภาพันธ์นะประมาณนั้น เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเพราะเราเป็นมืออาชีพด้านการประชาสัมพันธ์ ไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เตรียมสิ่งที่จะต้องไปบอกประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้